เจี๊ยบกับไพโรจน์เนี่ย
ครับ
เจี๊ยบคือใครอ่ะพี่
เป็นเป็นเป็นคนของของท่าน
อืม
แล้วทำไมจะเป็นต้องเป็นท่านด้วยพี่
เออท่านนั่นแหละ <laughs> อย่าไปยุ่งกับมาก
เขาเรียกว่าไอ้ท่าน
อ๋อไอท่านเออ
ไอ้ท่านนั่นแหละ คือคนที่มาเปิดโปงในที่สนามหลวงนะก็คือคุณจตุพรพรหมพันธ์
ครับอืม
อ่า
อนุรุตสายเกลือแล้วก็จักรภพเพ็ญแข
ครับ ครับ
เออ
แทนที่
แทนที่
จะเอาเรื่องไอ้สองคนนั้นอ่ะ
เออ
อ่า
ไม่อะสามคนนั้นโดน
เออ
แล้วก็ประเด็นที่เขาตั้งข้อสงสัยนะว่าทำไมจะต้องไป
ครับ
จับ
อืม
ไปเอาท่านวาสนาแล้วก็กกตทั้งชุดเนี้ย
ครับ
เข้าไปในห้องขังด้วย
เดี๋ยวนะพี่นะมันมีอยู่มันมีสี่คนกกตมีสี่คน
อ่าใช่ อ่าแล้วก็อีกคนเสียชีวิต
อีกคน ไม่ใช่กกตเนี่ยมีสี่คนอีกคนหนึ่งยอม
อ่า ยอมอ่า
ครับครับ
ท่านจะรู้จะรู้
คือ
จารุพัฒน์เรืองสุวรรณ
จะจะรพัฒน์
ยอม
อืม
คือไม่คือยอมไม่ไม่
ไอ้คนนี้มีคดีแต่เสียชีวิต
อีกสามอีกสามคนเนี่ย
อืม
ก็คือไม่ยอม
อืมไม่ยอม
ไม่ท่านต้องต้องขอนิดนึงท่านท่านบอกว่าท่านถูกทำถูกตามกฎหมายนะ
อืมครับ
ซึ่งซึ่งจริงๆแล้วไปดูกฎหมายเนี่ยท่านทำถูกนะแล้วยื่น
ถูกว่ายังไงครับพี่
ท่านทำถูกฮะท่านมีอำนาจมีอะไรต่างๆทำถูกต้องหมดเพราะฉะนั้นท่านถึงไม่ยอมเรา
ไม่หมายถึงว่าไอ้คนที่ไอ้คนที่ไม่โดน
อืม ตัวท่านวาสนาเนี่ย
ไม่ไม่
คดีมันจะมีคนหนึ่งกกถ้าจะโดน
ครับก็ก็ลาออกไปฮะ
อืม
ถ้าจะกกตเออใช่เพราะมีคนหนึ่งซึ่งลาออกไป
อ่า อ่าลาออกไป
อืมเราออกไป
ฮะ
คือเขาบอกให้ลาออก
เขาบอกให้ออกไปซะ
เออ
อ่า
คืออย่าขวางทางกูอ่ะ
ใช่ใช่
อ่าอีกคนนึง
คือคือคือพูดง่ายคือขบวนทัพใหญ่กำลังจะมาทับทักษิณแล้วถอยไปซะเพราะผมจำได้ครับมีอยู่วันหนึ่งนะฮะ พลเอกเปรมติณสูลานนท์
อืม
ไปที่โรงพยาบาลศิริราชนี่แหละ
ครับ
แล้วก็ลงมา ออกมาให้สัมภาษณ์กับผู้สื่อข่าวว่า ได้รับได้รับคำสั่งมาให้ทำงานเพื่อชาติชิ้นหนึ่ง
อืม
และหลังจากนั้นก็เกิดเหตุการณ์พวกนี้แล้ว นี่คือสิ่งที่ไปหาเทปเก่าดูได้
อืม
ข่าวเก่าๆดูได้นะฮะผมจำวันเดือนปีไม่ได้เท่านั้นเองแต่ว่าเกิดก่อนที่จะมี กรณีของท่านวาสนาแล้วก็ที่ออกมาตรงนี้เนี่ย หลังจากที่ท่านวาสนาโดนนะฮะ ท่านวาสนาบอกว่า จะ เขียนจดหมาย
เขียน ไว้ไว้ไว้จะแจกไว้ในงานสอบ
จะแจกงานศพ นะฮะหรือไม่ก็ให้ลูกชายเอาไว้
อืม
ครับ
เนี่ยฮะนี่คือสิ่งที่มันเกิดขึ้นเพราะว่าที่ที่จำได้เนี่ยได้ไปแบบวันที่ไปให้กำลังใจท่านวาสนา
ไป
เพราะพวกผมนี่ไปให้กำลังใจ
วันที่วันที่ศาลถ้าไปตอนเช้า
อืม
ก็เสร็จตั้งแต่เช้าเลยครับพี่พอดีว่าผมไปตอนบ่ายโดนคือคือจะต้องอยู่ในเหตุการณ์จะต้องโดน
โดนรวบเหรอ อืมนะนี่อันนี้ก็คืออีกสัญญาณหนึ่งนะครับแต่ว่าเกจิหมายถึงกูรูทางการเมืองบอกว่า
อืม
กรณีเนี้ย ที่ต้องปล่อยต้องหลุดเนี่ย ก็เนื่องจากว่า บันทึกลับนี่แหละ
อืม
อืม
นะครับว่าแล้วก็อีกอย่างนึงคือ
ใช่
ท่านวาสนากกต
ก็ไม่ได้มีอำนาจ
ก็หมดอำนาจเรียบร้อยแล้ว
ครับท่าน
อืม
ก็ก็ก็ปล่อยไป
คงไม่มายุ่งอะไรแล้วอ่ะนะฮะเพราะ
ครับผมนะ
คือท่านก็เจ็ดสิบ
ฉะนั้นน่ะมันไม่ไม่ได้มีผลอะไรกับการ
หลุด
อืม
เคลื่อนไหวทางการเมืองหรือปัญหาทางการเมืองเลย
ครับ
คือคือพี่เห็นไหมกกต
เออ
สมัยท่านวาสนาเนี่ย
ครับ
อืม
ท่านวาสนาเป็นเป็นไม่ได้เป็นไม่ได้เป็นผู้พิพากษา
ท่านเป็นตำรวจฮะ
อืมเป็นตำรวจ
ท่านเป็นตำรวจแต่ว่ากกต
ก็ซึ่งเป็นตำรวจอยู่กระทรวงยุติธรรมท่านโทษถ้าจำไม่ผิดนะ
อ่ะ
อืม
ฮะ
กกตซึ่งมาจากผู้พิพากษา
อืม
เพราะว่ากกตชุดปัจจุบันเนี่ยท่านสดศรีเนี่ยเป็นผู้พิพากษา
ผู้พิพากษา อืม
ครับ
แล้วกกตชุดท่านวาสนากับชุดเนี้ยจะเห็นว่ากกตเนี่ยนะครับที่มาจากผู้พิพาก กษาเนี่ย
อืม
เลวทรามต่ำช้า
ไม่ผมจะบอกคุณให้อย่างนะ
อืมทำไมว่า
ความแตกต่างระหว่างรัฐธรรมนูญสองห้าสี่ศูนย์กับห้าสิบเนี่ยมัน
อ่ะ
อืม
ชัดเจนนะเพราะคุณทราบไหมว่าพลตำรวจเอกวาสนาเพิ่มลาภเนี่ย
ครับ ครับ
คนที่คัดสรรมานี่คือศาลนะครับ
อื
คือศาล
ม
คือฝ่ายศาลนะครับ ข้อมูลเป็นอย่างนั้นนะ
อืม
อืม
ครับ
ฮะแล้วปรากฏว่ามาเล่นงานกัน
แล้วก็แล้วก็คือกกตชุดชุดปัจจุบันเนี่ยมันที่ผมบอกว่าเลว
อืม อืม
อืม
ทรามต่ำช้าเนี่ยคือบิดเบือน
อืม
ครับ
ข้อบิดเบือนหลักของกฎหมาย
อืม
ครับ
อย่างกรณีของที่จะยุบพรรคประชาธิปัตย์กรณี East Water เนี่ยนะครับพี่
อืม เออ
ไม่ยุบ
คือกกตเนี่ยกกตชุดใหญ่
อืมครับ
มีมีคำสั่งให้ยุบ
ครับ
นายทะเบียนต้องทำหน้าที่ก็คือ
อืม
ทำตามมติของ
อืมอนุอนุกรรมธิอนุกรรมการ
อ่าคือคือมติเข้ามา
อืม
อืมอืมต้องยุบใช่
แล้วบอกว่าต้องยุบ อันนี้ก็คือตัวเองเป็นนายทะเบียนมีหน้าที่
เลิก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 ไม่ต้องทำจบ
นายทะเบียนมีหน้าที่แค่
รับเรื่อง
ทำตามกฎหมายครับ
ทำตามทำรับเรื่องแล้วไปส่งต่อ
รับเรื่องแล้วไปส่งต่อทำตามกฎหมายฮะ
อืม ไม่บอกให้เลิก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 
ปรากฏว่าใช้อำนาจอะไรมาทางให้เลิก
เป็นก็ประธานไง
อืม
คุณเป็นประธานก็ไม่ได้
ไม่เขาใช้อำนาจตามนายทะเบียนเขาเป็นนาย
เออเป็นนาย
เขาเป็น
ทะเบียน
ทะเบียนแล้วก็เป็นเป็นประธานกกตด้วยไง
นายทะเบียนพรรคการเมือง
แต่พี่
อภิชาติสุขาคานนท์อ่ะ
คือมันไม่คือนะอำนาจของนายทะเบียนต้องปฏิบัติตาม
ไม่
มันมีกฎหมายกำหนดอยู่นะ
พวกนี้ยังไงก็แล้วแต่เขามีหมวกสองใบไงเขาจะเป็นเขาจะเป็นกกตก็ได้จะเป็นประธานก็ได้
ไม่ใช่ อ๋อ อ๋ออ๋อ
วันนี้กูหยิบหมวกนายทะเบียนมากูใส่อ้าววันนี้กูเป็นนายทะเบียนนะพอเสร็จเฮ้ยตอนนี้ในบทประธาน
อ๋อ อ่า
ผมเป็นประธานสั่งได้
นี่นี่นะครับคือปัญหาของ
ไปว่าอะไรเขาว่า
ของ
กกตปัจจุบันนี้
คือคือคือ
คือทำอะไรกันเลอะเทอะ
อืม
คือเพราะอย่างนั้นจะมีคณะกรรมการกกตทำไมทำไมไม่มีคนเดียวไปเลย
เอาก็
นั่น
มีไว้เพื่อที่จะ ให้มันมี แค่นี้จริงๆ
พี่ ผมคุยกับพี่เนี่ยผมงงอะไรประเทศอะไรเนี่ยทำไมมันอ๋อตอแหลอ๋อประเทศตอแหล
ตอแหลแลนด์
ทอแรแรน
แล อ๋อคือ
ชัดเจนไหม
เราใช้หลักกฎหมายในประเทศนี้ไม่ได้แล้วคือพี่มันสะท้อนให้เห็นอะไร
อ่า อืม
ว่าระบบคนพวกนี้เป็นผู้พิพากษา
ครับ
ครับ
มาก่อน
ฮะ
อืม
มันสะท้อนกลับไปเห็นว่าไอ้
อืม
อืม
สี่ห้าตัวเนี่ย
ครับ
อืม
ในอดีตมันทำงาน
เออ
ตัดสินคดีไปเนี่ย
เออน่าน่าคิดนะน่าคิดนะ
เยอะแยะ
คือคือคือคุณครับข้าราชการตุลาการครับผมเชื่อว่าข้าราชการตุลาการที่ซื่อสัตย์
เออ
เยอะ
สุจริตเยอะ
ส่วนใหญ่เป็นคนดี
เยอะดีเยอะ
เป็นคนดี
ทั้งนั้นครับเป็นคนซื่อสัตย์
อืม
แต่ว่าคนเลวๆเนี่ย
สุจริตทั้งนั้น ฮะไม่กี่คนหรอก
ไม่เกินไม่เกินยี่สิบคนหรอกพี่
เออมันทำให้กระบวนการทั้งกระบวนการนี้เสียหายเสียชื่อเสียเสียงทนกันได้ยังไง
อืม นับหัวได้นะ เก้าเก้าห้า
เออ
แล้วก็ปปชอีกเก้า
เออ
และบางทีพี่คดีไม่ใช่ไม่ใช่หน้าที่ของตัวเอง
เออ เออ
ไม่คนตัวเองไม่ต้องไม่ใช่ผู้พิพากษาในคดีนั้น
อืม
เออ
อืม
แซออกมาให้สัมภาษณ์
อ้าว
เออมีอย่างนี้ก็มีเหมือนเหมือนเออ
อ้าว ก็ก็ก็ปกติก็บอกแล้วไง จำประสานสร้อยไปสู่พ้นไม่ได้เหรอถ้าสถานการณ์เหตุการณ์ปกติฝ่ายค้านฝ่ายรัฐบาลทะเลาะกันก็ไม่ต้องยุบพรรค เพราะว่าสถานการณ์มันเป็นอย่างนี้ไง
เพราะแล้วมัน
กระบวนการองค์กรอิสระเลยจะต้องเลือกข้างแล้วเขาตัดสินใจแล้วเลือกข้างแล้วว่าอยู่ฝ่ายเอามา
ไม่แบบ ไม่ครับผมผมถามคำหนึ่งเนี่ยมันมันหน้าที่อะไรของคุณ
พี่มันไม่ใช่ พี่พี่เขาใช้
คุณมีหน้าที่สำหรับทำอะไรหน้าที่คือคุณวินิจฉัยกฎหมายใช่ไหม
คุณวสันต์
ไม่หน้าที่มาคือมาเตะตัดขารัฐบาล
คือหน้าที่นี้เขาเรียกว่าเสือกอ่ะ
พี่ พี่พี่พี่พูดผิด
อ่าถูกยังไง
คือวสันต์เนี่ยไม่ได้ว่ามีหน้าที่เลือกข้าง
อ่า
เพราะว่ามันเพราะเพราะว่าท่านวสันต์เนี่ย
มันมีข้างนี้อยู่แล้ว
อ่า
ไม่มีความสำคัญเขา
เออ
อืม
จับมานั่งตรงนั้นก็ทำตามคำสั่งของเขา
อ่า
ใช่
ก็เหมือนวันนี้
อืม
พอพูดถึงเรื่องนี้วันนี้มีมติอีกแล้วนี่พี่
อ่า อ๋อก็กกตคือคือก็อย่างที่บอกฮะคือตอนนี้วันนี้เราจะคุยเรื่องสัญญาณที่ออก
เอาก็มีมาเรื่อยๆฮะ
อ่า
มานะสัญญาณที่ที่ของตุลาการศาลเอ่อตุลา
ครับอืม
ศาลดี
ศาลศาลฎีกานะฮะก็สัญญาณหนึ่ง
ครับ
มันก็บ่งบอกอะไรบางอย่างเกี่ยวกับความอ่อนความแข็งอะไรนะฮะ
อ่า
เออ
นั่นก็เรื่องหนึ่งแล้วมาอีกแล้ววันนี้
เอาอีกละ
นะครับก็ตรกรทน
อืม
ผู้ภาษาย่อ
อืม
ตลกรทน
ตลกละละละทนเนี่ยนะตลกละทน
ตลก ตลกละทน
ตลกละทมเนี่ยนะ
ละทนนะนะครับก็นี่ก็ออกมาอีกแล้วฮะ
อืม
คือวันนี้มีคนโทรหาผม บอกเนี่ยมันรับอีกแล้วพิจารณารับเอ้รับเรื่องอีกแล้วเนี่ยห้าต่อสี่หมายความว่าไงมันก็ก็คือดิ้นต่อไง
พี่ เดี๋ยวก่อนนะคะท่านผู้ชมขาไอเรื่องรับไอเรื่องไอมาตราหกสิบแปดเนี่ยน้องมาแดงเห็นมันรับมาสี่ห้ารอบแล้ว
อ่า ครับ มารับมารับมาสามสามครั้งแล้ว
เออ
อ่าคนแรกสมชายแสวงการ
ตั้งอ่า
อ่าคนที่สองไอ้บวรยศินทร
ตั้งแต่วันที่หนึ่งนี่ไม่ใช่เหรอพี่ตั้งแต่วันที่หนึ่งพฤษภามันก็บอกว่าให้ไปเช็ค
ไม่รู้ จำได้อย่างเดียวว่าสี่สิบห้าวันแล้ว
เออคือมันรับมาเนี่ย
มันมันมันเพิ่มอีกสิบห้าเป็นหกสิบแล้วนะคุณรู้ป่ะ
เป็นหกสิบแล้ว
เออ
มาแล้วจากจากสิบห้าทีละสิบห้าตอนนี้หกสิบแล้ว
ก็คือท่านผู้ชมขาก็มันก็ตั้งแต่วันที่หนึ่งน้องมาแดงจำได้หนึ่งพฤษภาเนี่ยที่ทุกคนแบบ
อ่า อืม อืม โอ้ตื่นเต้น
ตื่นเต้นกันมาก
ตุบตับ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 
เราก็ไม่เห็นจะตื่นเต้นอะไรเลยพี่เพราะว่าน้องมาแดงก็ดูหลักพอดูคือมันไม่อย่างที่บอกไว้ท่านผู้ชมปีนี้
ครับ
สองพันห้าร้อยห้าสิบหก
อืม
ครับ
ไม่ใช่ สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด นะคะ
ใช
อืม
ที่
่
ใช่
คุณจะล้มรัฐบาลสมชาย
เออ
รัฐบาลสมัครและรัฐบาลสมชายในระยะเวลาสามเดือนและไม่มีอะไรเกิดขึ้น
เออ ครับ
อืมก็อย่างสัญญาณที่เราบอกมาเนี่ย
ก็ก็ก็ลองดูก็ลองดู
สัญญาณที่เราส่งไปเรื่อยๆเนี่ย
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นทักษิณอยู่นิวยอร์กไปทำไมติ๊กตอกติ๊กตอก
นิวยอร์กไม่เท่าไหร่พี่ไป
อ๋อวอชิงตันดี
ดีซีครับ
พอ
ซี
ไปดีซี
ไปหาใครก็ติ๊กตอกติ๊กตอกไปอังกฤษได้ทำไม
เออ
เพราะอะไรก็ไปคิดเอานะฮะ
ใช่
คือไปดีซีเนี่ยนะพี่นะคือระดับท่านนายกทักษิณเนี่ยไปศูนย์กลางอำนาจของโลก
อืม ไปศูนย์กลางอำนาจแล้ว ครับศูนย์กลางอำนาจโลก
แล้วอเมริกาอย่างที่บอก
ซึ่งเป็นคนที่ คนในประเทศไทยอยู่กลุ่มหนึ่งแค่นี้
ครับ
ไล่แล้วไล่อีกไล่เช้าไล่เย็นทักษิณออกไปทักษิณออกไป
แล้วทักษิณผมเชื่อเลยนะว่าทักษิณเนี่ยไปคุยกับท่านประธานาธิบดี
ไม่รู้เราไม่รู้เราไม่รู้
เราไม่รู้แต่นี่เป็นความเชื่อ
อ่า
หรือหรือถ้าไม่ได้ไปคุยกับตัวท่านเองก็เข้าไปคุยกับล็อบบี้ยิสต์ของท่านซึ่งเป็นทีมงาน
อืม อ่าตรงนี้มีสิทธิ์อ่าตรงนี้มีสิทธิ์อ่า
อ่าเราก็ไม่รู้แต่ว่า
ใช่ไหมหรืออาจจะไปคุยกับวุฒิสมาชิกก็ได้ใช่ไหม
แต่คนระดับทักษิณพี่เราต้องยอมรับความจริงนะ
อืม อืม
ทักษิณคือผู้นำรัฐบาลนี้
เอาง่ายๆแล้วกันนะคือถ้าไม่มีเหตุอะไรแล้วนะท่านทักษิณไม่ไปหรอกอเมริกา
อ่ะ เสร็จ
ไม่ไม่ไม่ผมคุณคุณต้องเข้าใจอย่างหนึ่งว่าคุณโอบามาเนี่ยลงเลือกตั้งแล้วชนะครั้งที่สองเนี่ยประเทศแรกที่เขาเยี่ยมคือประเทศไทยนะครับ
ใช่ ใช่คือประเทศไทศไทยหลังจาก
อ่า
แล้ว
ที่ไม่มีรัฐบาล
มาพบนายกยิ่งลักษณ์นะครับ
อ่า
หลังจากที่ประธานาธิบดีของสหรัฐเนี่ยไม่ได้
เออ ไม่เคยมาเลยนะครับ
อ่า
มานับตั้งแต่ปีตั้งแต่มีเอเปก
อืม เออ
อ่า
แล้วก็ไม่เคยมาอีกเลย
ไม่เคยมาอีกเลย
อืมใช่
คือแล้วประเทศไทยของเราเนี่ยเรียกว่าเป็นประเทศซึ่งมีความสำคัญทางด้านยุทธศาสตร์ทางการเมืองอันดับ
ครับทางยุทธศาสตร์ครับ
อ่า
หนึ่งในเอเชียนะ
แล้วก็ที่
รองจากจีนนะครับพี่
แล้วที่สำคัญคืออเมริกาเนี่ยทิ้งไทยไปนานแล้วก็อยากจะมาโอ้ย
อ่า
เออปล่อยให้จีนไม่ได้เพราะจีนมาก่อน่ใช่ไหมประธานาธิบดีหลี่เจิ้งเผิงหรือไงมาก่อนนะ
โอโรมปฏิโลมกันใช อ่า ดีอ่า
มาก่อนแล้วครับ
ไอ้
เขา
พี่
หูจินเทา
มาก่อนโอบามาครับเออ
อืม
อ๋อ
แกก็มาเลยพอได้
ก็คือสรุปแล้วเนี่ย
มาเลย
อืม
คือท่านนายกทักษิณท่านก็คือไม่ใช่เป็นหนึ่งเป็นการส่งสัญญาณว่า
อืม
ครับ
มหาอำนาจของโลก
อยู่ที่ใคร
ครับ
อยู่ที่อยู่ที่ใครอ่า
สนใจใคร
ไม่ไม่มหาอำนาจ
สนใจใคร
อ่า
โลกเขาให้เขาให้เขาเรียกอะไรให้ความไว้วางใจใคร
ให้น้ำหนักอ่าให้น้ำหนักที่ใคร
แล้วก็ให้น้ำหนักใครว่ามันคนไหนที่มันมี
อืม
พี่
อำนาจจริงๆในประเทศนี้
พี่เดี๋ยวก่อนเขาไม่ได้ว่าให้ไว้วางใจใครเขาเลือกข้างใคร
อืม
เขาเลือกใครใช
อ๋อเลือกแล้วเออใช่
เขาเลือกข้างคน่ชนะค่ะ
ชัดเจนที่สุดนะฮะ
เออเขารู้ว่าใครชนะแน่นอนแล
เอ
สันเขา
อ้
ว
เรียกอะไรนะ อะไรนะเขาเขามีคำนะอะไรสันดานอเมริกันนะป่ะ
ครับอ่าตอนนั้น
อ่าไม่อยู่ข้างคนแพ้ค่ะ
สันดานอเมริกันเนี่ย
เขาไม่อยู่ข้างคนแพ้
นะฮะคือไม่เลือกคุณอยู่คนแพ้
ไม่ไม่ผม ผมไม่ได้พูดเฉพาะอเมริกานะคุณไปดูเหอะจีน
อืม ทั่วโลกใช่ไหม
อ่าทั่วโลก
จีนก็ใช่นะครับ
ใครจะอยู่ข้างคนแพ้พี่
ปูตินเนี่ยใช่
อ่า
อืมนะ
นะฮะรัสเซียก็ใช่อังกฤษก็ใช่ฝรั่งเศสใช่อะไรใช่แล้วอเมริกาใช่ออสเตรเลียยิ่งใช่เลยเยอรมันเนี่ยนะประธานาธิบดีเยอรมันเนี่ย
ครับ อืม
Chancellor Chancellor
อ่า
นะฮะที่อาจจะเรียกว่ากอดคุณยิ่งลักษณ์เลย
โอ้
อ่าก็คือพี่คือฝรั่งเศสเนี่ย
อ่าฮะ
เพียงแต่ว่าท่านประธานาธิบดีท่านยัง
ครับ
อ่า
ไม่ได้มาเพราะว่าท่านเพิ่ง
เออ
อ่า
เพิ่ง
ไม่แต่เขาไปพบมาแล้ว
เอาไปพบมาแล้วคือ
เออ
อืม
ท่านนายกรัฐมนตรีเนี่ย
ครับ
มาเมืองไทย
มาเมืองไทย
อ่าฮะ
มาเมืองไทยนะครับผมก็
ใช่ อืม
ฮะ
ก็คือฝ่ายประชาธิปไตยเนี่ย
ครับ
สหรัฐอเมริกาเลือกข้างแล้ว
อืม
และส่วนฝ่ายอำมาตย์เนี่ย
ก็ก็เลือกข้างอยู่ไงกำลังเลือกจะอยู่ข้างไหนดีวะ นะจะเอาเสาไหนดี
ฮะ
นะจะเอาต้นต้นไหนดีอะไรทำนองเนี้ยหรือ
ไม่ อำมาตย์
อ่า
จะจะอยู่ใต้ต้นใต้ต้นกระท่อม
อำมาตย์ก็เข้าใจผิดๆอืม
นะต้นใบกระท่อมที่เขาจิงโจ้อะไรทำนองนี้ไง
เนี่ยเมื่อวานก็บอกว่า
อ่าจะเลือกต้นอ๋อจะเลือกต้นไหนคือตอน
หรือหรือหรือจะต้นมะขามน้ำหลวงเนี่ยเลือกเอาต้นไหน
เนี่ยเนี่ยผมอยากจะเล่าให้ฟังอย่างที่ผมรับไม่ได้อยู่อีกเรื่องหนึ่งเนี่ยนะคือเรื่องม็อบสนามหลวงที่พยายามกลางกันทุกวันเนี่ยนะ
ครับ อืม ครับ
คือคือคุณมีแค่นั้นนะฮะคุณคุณก็เจียมตัวบ้างนะคุณ
อ่า ไม่พี่ก็ที่เต้
กระจอกอ่ะ
ไม่ที่เต้ให้ข้อมูลมานะที่แบบว่าเอาวันจันทร์อ่ะไปบอกกับพ่อค้าแม่ค้าว่าถ้าจะให้เปิดวันจันทร์
เออ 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 เออ
ไม่คือไม่ใช่ไม่ใช่จะให้เปิดวันจันทร์
ต้องมา อ่าฮะยังไง อ่า
เออ
จะขายหรือไม่
จะให้ขาย จะขายวันเออจะได้ขายหรือไม่ขายเนี่ย
จะ จะจะได้ขายนี่หมายถึงว่าขายตลอดไป
อืม
อ่า
นะหรือหรือถ้าไม่ถ้าไม่มาร่วมเนี่ยก็คือไม่ได้ขายตลอดไปไม่ใช่เฉพาะวันจันทร์นะ
อืม อ๋ออ๋อ
บีบบังคับกันขนาดนี้
โอ้โ
บีบังคับกัน
เลยเห
ห
ขนาดนี้นี่คือข้อมูลเบื้อง
รอ
อ่าอ่าท่านจารุพงศ์ครับ
ต้น
ครับ
นะหรือแม้ท่านประชาก็ได้ครับ
ฮะ
เออเออเดี๋ยวจะไปหาพี่ประชาดีกว่
ประชาประสบดีนะฮะ
ดีกว่าครับ
า
นะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้นะจะให้เต้แต่ง
อืม
แต่งผู้เดือดร้อนนะผู้ทุกข์ร้อนผู้เสียหายเนี่ยไปร้องท่าน
อืม ไปพบท่านหน่อยนะครับ
อ่า
เอาสักทีครับ
คือ
ใช่
คือ
ผมว่าเอาสักทีอันนี้มันถือว่าเป็นการ
เอาสักที